วันนี้ SPD พาเพื่อนๆมาทดสอบการเป็นนักเล่นสงกรานต์ตัวจริง ที่ต้องผ่านด่านทดสอบสงกรานต์สุดโหดทั้ง สิบ เลเวลไปให้ได้ มีตั้งแต่ปืนฉีดน้ำจิ๋วๆ แป้ง น้ำเย็น หรือระเบิด นี่สงกรานต์หรือสงครามกันแน่ครับทุกคน ไปดูกันสิว่าวันนี้จะมีใครที่มีความแข็งแกร่งที่จะสามารถเอาตัวรอดจาก สิบ ด่านสงกรานต์สุดโหดไปได้หรือไม่ ไปดูกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ เอส พี ดี ช่องแห่งการให้โนหนึ่งนะ วันนี้ เรามาเล่นสงกรานต์วันไหล
อ่า
แบบขับมอไซค์ตะลุยด่าน สิบ ด่าน
อ่า
อ่าโอเควันนี้มีใครมาตะลุยด่านสงกรานต์โหดกับเราบ้าง มี SPD นะ มีท่านยูนะ แล้วก็มีพิธีฮะพิธีมาแทนแบงค์ ตอนนี้แบงค์ยังนอนอยู่โรงพยาบาล
เออเออแบงค์ยังไม่หาย
แล้วก็มีเต้ แล้วมีฟอนนะ
อ่า
เคยเล่นสงกรานต์ตอนเด็กๆไหม
นานละเคยนานนาน
ที่แบบขับมอไซค์อ่ะตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เคย ตอนเด็กๆเคยไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออแล้วเขาจะมีซุ้มๆเป็นตามถนนใช่ไหมแล้วก็จอดแวะเล่นอะไรเงี้ย
อ่า
บางซุ้มก็มีปืนเล็กปืนใหญ่มีน้ำเย็นอะไรเงี้ย
ใช่
วันนี้นะผมจัดให้พวกคุณทั้งหมดสิบซุ้มนะ
สุดยอด
บอกเลยว่าวันนี้เรามีทั้งหมดสิบด่านนะในการขับมอไซค์ผ่าสงกรานต์ของ SPD ไป
อ่า
มาพร้อมยัง
พร้อม
มาทุกคนพร้อมมานะด่านแรกของเรานะก็คือด่านปืนฉีดน้ำจิ๋วเออ
มัน ชิวๆอ่ะอย่างเงี้ย
ชิวๆอ่ะไปพวกเราพร้อมที่จะขับ New จี พี เอ็กซ์ โดนสี่วาวไปลุยสงกรานต์แล้วไป
พร้อม
มาดูที่วันไหลจะโหดแค่ไหน
อยากเห็นนะครับผม
เออ ด่านนิดนึงพร้อมไหม ไป เต้ไปก่อน มาเหอะ เฮ้ยสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับโอ้ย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 เฮ้ยสงกรานต์โอ้บรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้มาเล่นนานละสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับโหง่ายจังเลยอ่ะ
ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาตไม่อนุญาตครับ
ขอน้ำเลยขอน้ำเลย ไม่ง่ายจังวะ
โอ้ยทำไมปืนมันเท่จังวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมองไม่เห็นแล้ว
รีบไปทำงานครับ รีบไปทำงานครับ รีบไปทำงานครับรีบไปทำงาน
เอ้ย เต้นเลยแล้ว สงกรานต์นี่นะด่านแรกนะปืนฉีดน้ำจิ๋วเขาก็จะแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนอนๆ คือปกติพี่เล่นสงกรานต์มาเป็นสิบปีแล้วครับน้อนๆ
เอาเหรอ
คนโหดต้องมีมีดและดาบอะครับ อยากโดนมีดดาบโย เออ ไปแล้วน้อนๆ
ไปไปไป
ด่านแรกเป็นไงปืนฉีดน้ำจิ๋ว
คือผมบอกเลยว่าเหมือนย้อนวัยอันนี้โคตรสนุกเลยเหมือนแบบว่าเราเป็นแบบว่าเด็กๆเมื่อก่อนที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเล่นตามซุ้มอย่างเงี้ย
easy ก็คือแบบโดนฉีดน้ำ
ให้ตัวเปียกหน่อยนึงแต่ตัวแห้งมานานแล้วเปียกหน่อยนึงไง
คือเมื่อก่อนผมตบปืนเด็กเลยเมื่อก่อนผมตบปืนเด็กเลย
เฮ้ยตบปืนเด็กเลย
ตบปืนเด็กเลย
เช็คหลังก่อนมีมีดปักหลังป่ะแต่ละคนไม่มี
โอเคครับ wave แรกเราก็ผ่านมาครับสำหรับปืนฉีดน้ำจิ๋วโอเคครับไป wave ที่สองเอาไปเลยไป ปืนฉีดน้ำยักษ์พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไปสตาร์ท
ไปเพื่อนไปแล้ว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 
มาแล้วเว้ยโอ้ปืนใหญ่กว่าเดิมมาแล้ว
อยากโดนสาดครับมาเลยโอ้ย
คนนี้โดนหนักๆคนนี้โดนหนัก
โอ้ยโอ้แรงเฮ้ยโอ้แรงมาก โอ้ โอ้เริ่มมาครับทุกคน โอ้
โอ้ยหูกูโอ้ยโอ้ยหูกู
ปืนมันแรงโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยตามมาตามมาโอ้ย
นี่เว็บของวะเนี่ยโหดจังวะ โอ้ยยอมแล้วครับ โอ้ยโอ้ยรอบนี้เจ็บตัวเว้ย รอด
เฮ้ยไม่อยู่หน้าแย่ อยู่หน้าอย่างแย่
เขาให้สาดน้ำมั้งให้กูกินน้ำให้กูกินน้ำ
ผ่านมาแล้วครับสำหรับด่านที่สองของเรา
โคตรสนุก
มันต่างกับด่านแรกเยอะนะ
มันต่างมากตอนแรกคิดว่าแค่ปืนเปลี่ยนนะมันมัน
มันเจ็บอะ
มันแรงอ่ะบอกเลย
แรงขึ้นอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันด่านที่สามนะครับทุกคนพร้อม
พร้อม
โอเคครับบอกเลยด่านนี้โหดเพราะมีการเล่นแป้งนะ
มาเหอะ
ด่านนี้แป้งล้วนพร้อมไหมพร้อมพร้อมไป ไปโหจะโหดขนาดไหนด่านสาม
เย้มาแล้วเดี๋ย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 ว
ข้าวสารปะเนี่ยถนนข้าวสารปะเนี่ย
ขอลาเลยนะคะคุณหล่อ
สวัสดีครับ โอ้เข้าปาก เข้าปาก
เอ้
ครับสวัสดีครับ ดีจ้า เฮ้ยนี่มันอุงเอิงโอ้โหอุงเอิงเข้าปาก โอ้โห อ๋อมองไม่เห็นเหรอ พี่ขอยเต้ความใส่เต้เลยแม่งเหลือความใส่เต้เลย โอ้ บอส
ดูไปไปขับไปมา
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ควันเขียวอ่ะ
คุยคุยอะไรอะอะไรอะ เอาเต็มที่เต็มที่ โอ้ อะไรวะเนี่ย ไอ้มองไม่เห็นโอ้ย โอ้โห ยังไม่ถึงเส้นชัย หายใจไม่ออก
เฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยมันใครเนี่ย
มองไม่เห็นแล้วทุกคนผมมองไม่เห็น เดี๋ยวอะไรเราเนี่ยขับต่อไปนะค่อยๆขับ
เอามาก่อนไม่เอาไม่เอา อะไรวะเนี่ย สวัสดีทุกคนโอ้ยโอ้ย
เป็นไงบ้างไป
โอ้ยนี่ด่านสามปะเนี่ยโคตรโหดโอ้โหทุกคน ผมมองเลยเลย
โอ้โหเป็นก้อนเลย
ไอ้เต้เป็นไงวะ
โอ้โหมันเอามาอะไรวะเนี่ยปากเต็มตัวหมดเลย
เอาเยอะ
ยังจะตามมาอีกพอแล้วสวัสดีปีใหม่ทุกคน
ดูหน้าอยู่เหมือนพวกมึงมาออกรบอ่ะ
หน้ากูยังเป็นคนอยู่เหรอวะ
เต็มปาก
แล้วดูเต้
ดูทั้งตัวเลยดูนิ้วดิ
ไหนดูนาทีดินาที
ทุกคนโอเคป่ะ
โอเคถือว่า wave ที่สามเป็น wave ที่โหดนะเพราะว่าเขาทำลายการมองเห็นมาแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อ wave ที่สี่นะทุกคนพร้อมไหม
ไปลุย ด่านต่อไปฮะด่านนี้ผมว่าน่าจะมีคนไม่รอดเพราะว่าด่านต่อไปคือด่านน้ำเย็น
มาเหอะมาล้างตู้ที
คนพร้อมพร้อมก็สตาร์ท อยู่ไหม ไอ้ยูกลัวอะไรเนี่ยเป็นไงเล่า
อ้า ยา
ไป รอบนี้แหละโหด
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่อยากไปเลย โอ้ โอ้โอ้เย็น อ้าว
ชิบหายแล้วไอ้บอสกูไม่อยากไปแล้วนะกูกลัว
ขอเล่นด้วยหน่อยค่ะ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ
โอ้ย โอ้ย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 ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย แล้วโอ้ย โอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
เย็นจริง
โอ้ของจริง
มาเล่นเลย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยน้ำแข็ง
โอ้ยยอมยอมยอม เฮ้ย มันหนาวอันนี้เวลสี่แล้วเพื่อน
ตาย
โอ้ย โอ้ย
โคตรหนาวน้ำไม่ ไม่ ไม่
โอ้ยช็อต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 เย็นจนช็อตเลย
โอเคเป็นไงกันบ้างครับเมื่อกี้
มันหนาวมากเลยว่ะ
หนาวจริง
เออหนาวมาก
โอเคมีใครไม่ไปต่อไหม อ้าว
ไม่ไปไม่ไปหรอย
อมแล้วโอ้
พี่
มาถึงแค่ด่านด่านสี่ pd ตกรอบนะฮะ
โอ้
ยอมครับโอเคเดี๋ยวเราไปด่านที่ห้ากันต่อครับไป ด่านนี้เขาเรียกว่าด่านหนาว เอ็กซ์ สอง
โอ้แค่ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็
ด่านนี้เราเพิ่มน้ำแข็งเป็นก้อนๆลงไปแล้วก็เพิ่มแป้งเย็นด้วยหนาวทุกอนูกว่าเดิมนะผม
คือต้องบอกว่า เอ็กซ์ หนึ่ง กูยังไม่หายหนาวเลยนะตอนเนี้ย
กูยอมก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มามาพร้อมตะลุยวันไหลยัง
ไปเพื่อน
พร้อม
เดี๋ยวผมไปก่อนเอง
ไอเต้ผมคนสอง
เออโอเคไปมาพร้อมแล้วครับผมไปเลย
น่ากลัวน่ากลัวไม่ไหว โอ้โหเต้ลงก่อนเลย
นมเย็นไหมครับนมเย็น
โอ้ยคนนู้นอยากกินคนที่สาม
โอ้ยแล้วยังมีน้ำแข็งด้วยโอ้ยเป็นก้อนเลย
ไปไปเอาไง
ตีคู่
ตีคู่เหรอ
แบ่งกันเลย
ไปไป
โอ้
ระวังล้มไป
อายุโอ้โหอีกด่านโอ้โหแป้งเย็นโอ้โหน้ำแข็ง ช้าช้าช้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
สดีปีใหม่ค่ะ
โอ้ยอันนี้คือหนาวมาก
อ๋อ เออขาชาหูตูด
何お前はもう死んでいる。
อุ้ยเชี่ยหน้าสั่นไม้หน้าสั่น
โอ้โห
ไม้หน้าสั่น
หนาวจริงหนาวจริง หนาวจริงหนาวจริง เฮ้ยบอส มาโอเคจบไปแล้วสำหรับด่านหกหนาว เอ็กซ์ สอง มีใครไม่ไหวไหม
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ย
อยากไปอ่ะโอเคไหวไหว
โอเคต่อไปฮะไปเล่นสงกรานต์ตอนกลางคืนนะเดี๋ยวเราจะจัดธีมเหมือนถนนข้าวสารไป ต่อไปนะด่านที่หกของเราเราจะเตรียมเป็นถนนข้าวสารเขาเรียกว่าเล่นสงกรานต์ตอนกลางคืน บอกเลยเรามีไฟอะไรครับ
แอล อี ดี รอบคัน
รอบคัน
สิบดวง
เออบอกเลยว่าขับตอนกลางคืนก็ไม่มีปัญหาพร้อมยังด่านที่หกมีชื่อว่าด่านหนาว เอ็กซ์ สาม
ฮะโอ้โหมึงจะเอาหนาวถึงสิบเลยไหมเนี่ย
ด่านนี้นะฮะไม่มีน้ำมีแต่น้ำแข็งล้วนๆ
โอ้โห เอาด่านแล้วมาให้กูที
แตกแล้วเนี่ย
มาพร้อมพร้อมเปิดเพลง
เต้ไปกับฟอสไปก่อนเลย ไปฟอส
มาแล้วอ่า
โอ้โหเหมือนเห็นแบบว่าข้าวสารเออเหมือนเขาจะฆ่าเราอะดูเลย
ไปดูก่อน
มึงกลัวอะไรเข้าไปดิเฮ้ยอย่ากลัวอย่ากลัวโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห น้ำแข็งใสน้ำแข็งใส
โอ้โหใหญ่ไปเปล่า โอ้โหโอ้เข้าเสื้อ อ้าวอ้าวอย่าดิบ โอ้ มันมีบิงซูด้วยทุกคน
โอ้ยโอ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเรากักกันใจพี่ว่ามันช้าๆ กักไว้กักไว้ อะไรเนี่ยมีน้ำแดงด้วยโอ้ยเย็นเท้าไม่ไหวแล้วอายุเราก่อน ไม่ไหวแล้วอย่าเปิดเสื้อที่นี่ขอร้องขอร้องอย่าเปิดเสื้อไอ้มึงไปไอ้บ้ามึงไป บ้าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไป ไป
สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจ มันรับอีกไม่ไหว
กูสงสารมึงจริงๆ
เชี่ยหนาว หนาวเกิน หนาวมากว้ายทุกคนอะไรเนี่ย โอ้ยหนาวหนาวเย็นเย็นเย็นเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เต็มเลย
เข้าลงตูดอ่ะ
ดูดิ
ไหนวะ
คนยังลุกอยู่เลย
โอเคฮะด่านที่หกพวกเราก็รอดมาได้มีใครยังไม่อยากไปต่อไหม
อยู่ อยู่
ไม่ไหว
ไปได้มึงต้องไหว
แบงค์รู้แบงค์จะเสียใจ
ไหวเว้ย
โอเคบอกเลยว่า New GPX DRONE สี่ Valves นี่ขับมา
บอกว่าขับตอนกลางคืนสบายมาก
บอกเลยว่าไฟสว่างมาก
ใช่
แอล อี ดี สิบดวงรอบคัน
แล้วตะกี้นะเบาะนั่งสบายมากก็คือทั้งวันที่เราเล่นมายังไม่มีปวดตูดเลยนะ
เออโอเคเดี๋ยวเราไปด่านที่เจ็ดต่อฮะ ต่อไปละด่านที่เจ็ดหรือ wave ที่เจ็ดของเราเป็นลูกโป่งน้ำนะ บอกเลยว่าให้ความรู้สึกเหมือนปลาหิน
ที่อินเดียตรงนั้นเลย
ไม่รู้ว่าด่านนี้เราจะทนกันได้ไหมที่เราก็ผ่านมานานแล้วมาพร้อม
พร้อม
ไป
ไป ลุย
มาพร้อมเล่นสงกรานต์แล้ว โอ้โห สวัสดีสงกรานต์ครับ โอ้ โอ้ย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 โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่อยากเข้าไปเลยโอ้ มันเอากะเอาตายอ่ะ
โอ้ย โอ้ยหลังแดงหมดแล้ว
ขับรถแบบจุ๊บลูกโป่ง เฮ้ย เอาเพื่อนเป็นโล่ฮะตอนนี้ผมเอาเพื่อนเป็นโล่ ผมไปกะเอาตายเลยโอ้โห โอ้โหโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย จะเอาตายเลยเหรอ จะเอาตายกันเลยเหรอโอ้มีจุกมีจุกโอ้โห โอ้โห ความรู้สึกเหมือนโดนต่อยรู้สึกโดนต่อยรู้สึกโดนต่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนโดนต่อยโอ้ย โอ้ย
มึงนี่มันโคตรโหดเลยตอง
โอ้ย โอ้ยกักจะอยู่ทำไม
โอ้โห ไปแล้ว
เหมือนโดนลุมต่อยอ่ะ
บอกเลยมันเอาจริงอ่ะ
แค้นอะไรเราเปล่าวะ
ดูหลังกูดิ
โอ้โห
มึงดูยังติดตูดกูเลยเนี่ย
ไอ้ดูหลังกูเลย
นี่ไงดู
ไปไหนวะไหน
นี่แดงเลย
โอ้โหไปไอ้เหี้ยแดงจริง
โอเคจบด่านเจ็บแล้วมีใครไม่ไหวไหม
สบาย
สบายสบายโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อไป ต่อไปนะครับ wave ที่แปดปาร์ตี้โฟม
มา
บอกเลยว่าไม่ใช่ง่ายๆลื่นนะครับลื่นนะครับ
จริงเหรอไม่เชื่อครับผม
อ่ามาพร้อม
มาดิ
ไป น้ำก่อนนะรอบนี้ก่อนนะโอ้โหทุกคนมองไม่เห็นทางเลย
เคยเห็นแต่ในปาร์ตี้โฟมโหอันนี้มันมีที่นี่ด้วยเหรอวะ
โอ้ยมองไม่เห็นทางเลย โอ้เต้เราเข้ามา มองเลยไม่เห็นเลยทุกคน ขนาดอยู่ในฟองไฟหน้ายังเห็น น้องน้องน้องพี่จะไปน้องน้องพี่อยากไปน้องน้องพี่จะไป เฮ้ยไม่เอาพี่ไม่เอาเอาเราเย็นเต้เลย
โอ้ยพี่
Do it! Come on, kill me, I'm here!
เฮ้ย เฮ้ยเต้โดนอีกแล้ว ดีดีอะไร เต้นหน่อยเต้นหน่อยเว้ย มาแล้วเหรอพี่ โอ้โอ้โอ้ยเต้มึงไปเถอะมึงไปเถอะ
มันไม่ยอม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ อะไรวะโอ้ยหนาวหนาว
จะตายแล้วจะตายแล้ว ดูสภาพไปโหดูดู
จะป่วยแล้วทุกคนอ่ะบอกเลยว่า New จี พี เอ็กซ์ โดนสี่วาล์วนะเมื่อกี้ถนนอย่างลื่นนะขับง่ายก็คือแบบถึงลื่นแล้วเราก็จะสามารถคุมรถได้ไม่ให้
เขามีระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ด้วยต้องบอกอย่างนี้
ใช่ใช่โอเคต่อไปด่านที่เก้าของเราอะมีใครไม่ไหวไหม
อีกสองด่านเพื่อนโอเคได้ได้ได้อีกสองด่านเนี่ยอายุอายุอายุ
เฮ้ยดูมืออยู่ดิ
ร้อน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 
ดูมืออยู่ดิโอ้โห
ไอ้เหี้ยมันมันหนาวจริงครับมันหนาวจริง
มือเปียกเป็นกระดาษเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลยไป
spd no หนึ่ง
บอกเลยว่าด่านนี้คือรวมหมดนะทั้งน้ำเย็นทั้งโฟมทั้ง ลูกโป่งน้ำทั้งน้ำแข็ง
โอ้โห
โหตาลีบันนะเพื่อน
ตาลีบัน
ด่านนี้ก็คือไม่ใช่สงกรานต์นะครับสงครามครับ พร้อมยังที่จะลุยสงครามพร้อมพร้อม
โอ้โห เปิดมาก็โหดเลย
โอ้โห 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 โอ้โหตาลีบันกูว่าแล้วแม่งสงครามของจริง แม่งสงครามโอ้โห ไปมาแล้ว โอ้โห แม่งโอ้โหไอ้เต้โอ้โหโอ้โห โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ย สงสารเถอะสงสารกูหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอเด็กพวกนี้ ไอพวกเด็กกบ
ไอตัวโหเฮ้ยเฮ้ยเต้รับ ไปแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้โหตาลีบันเพื่อน ตาลีบัน
เฮ้ย โอ้ย เอ้ยอย่า
เฮ้ยคนหลังดู โอ้ย โอ้โหตาลีบันเพื่อน ตาลีบันไปแล้ว โอ้ย
เบาหน่อยเบาหน่อย
ไม่ยอม
เบาหน่อย
ใจจะขาด แล้ว
ปล่อยกู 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 ปล่อยกูออกไป ปล่อยกูออกไป ดี
กูจะ
โอเคฮะคือด่านเมื่อกี้เราจบกันเร็วมากเพราะว่า New GPX DRONE สี่วาล์วแรงออกตัวแรง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเออ
แล้วประหยัดน้ำมันถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์
ประหยัดถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ไปฮะเราก็ เราก็
เสียงตกล่อง
เดี๋ยวเราไปด่านสุดท้ายกันเลยไป โอเคครับผมยินดีกับทุกคนด้วย
ยินดีไงวะ
ที่ผ่านมาถึงด่านสุดท้ายแล้วคือด่านสุดท้ายแล้วเราต้องฝ่าด่านทุกอย่างรวมกันแล้วมีปืนฉีดน้ำยักษ์อันหนึ่งคือรถดับเพลิงนะ
โอ้โห
ซึ่งเขาจะฉีดน้ำแบบความแรงร้อยบาร์นะถ้าขับไม่ดีนะรถอาจจะล้มได้ ผมขอให้ทุกคนปลอดภัย
รถเรือไม่ระเบิดใช่ไหม
หารถไป มาแล้วมาแล้ว ด่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกูดูต้นทางให้ว่าด่านนี้มีอะไรโอ้โห พวกแก๊งเถื่อน ไปเลยไปเลย ได้ไป
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาผมเอง สวัสดีครับทุกคน
เย็นเย็นเย็น โอ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห
อายุหนีไปแล้วอายุไปไหนแล้วอายุวิ่งไปแล้ว
โอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
อายุหายไปไหนไอ้เฟิร์สไปแล้วไอ้เฟิร์สหนีไปแล้ว
อย่างแรงแสบตาเพื่อนหายไปไหนวะ
โอ้โหโอ้โหมองไม่เห็นเลยแสบตามาก
ไอ้สองคนไปไหน
มันวิ่งทิ้งรถไปแล้ว
มันวิ่งหนีทิ้งรถไปแล้ว
ทิ้งรถเลย
ไอ้ไปมันทิ้งรถ
อะไรวะเนี่ยรอดกันเหลือสองคน ที่เหลือทิ้งรถหนีเราทนไม่ไหว โอเคครับตอนนี้เราก็รอดสงกรานต์สุดโหดทั้งหมดสิบด่านด้วย New จี พี เอ็กซ์ โดนสี่วาล์วทั้งหมดสองคนนะ
ก็อย่างที่เขาบอกไงไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะ
ใช่บอกเลยว่าออกแบบด้วยแบรนด์ดังระดับโลก เอส วาย เอ็ม
อ่าเขา collab
กัน
อ่าใช่
บอกว่าเป็นรถสวยประหยัดน้ำมันออกตัวดีที่สำคัญคือขับขี่ง่าย
อ่า
เมื่อกี้ถ้าเราขับขี่กันมาทั้งวันไม่เมื่อยเลย
ไม่เมื่อยเลยเนี่ยบอกอย่างนิ่มเลย
คุมง่ายด้วยแม้ว่าถนนจะลื่นแต่ว่าเราก็ไม่ล้ม
ใช่เขามีระบบเบรกแบบ
เอ บี เอส
ใช่
อ่าแล้วที่สำคัญนะถ้าใครอยากจะได้มอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะไปเล่นสงกรานต์ปีหน้าก็ได้อย่าลืมเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคันละไม่แพงแค่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย
อ่ามีทั้งหมดห้าสีด้วยนะทุกคน
โอเคนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง spd ไปถึงสิบล้าน sub ด้วยครับจะถึงได้โดเพนแล้วเจอกันทุกคนด้วยเราคือเจ้าแห่งสงกรานต์ คือแบบปีหน้านี่อยากกินลูกตะกั่วอยากกินลูกตะกั่วอยากกินลูกตะกั่ว
จะโดนสอนไหมเนี่ย
โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าไป
spd no หนึ่ง